เนื้อหาสปอยหลุดของวันพีชในตอนที่1092เรียกได้ว่าเนื้อหาสปอยนั้นมาช้าแล้วก็มาน้อยอีกด้วยนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยก็มีข่าวดีที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด ซึ่งเนื้อหาสปอยที่หลุดมาได้มีบอกนะว่ามังงะในตอนนี้มีชื่อตอนว่าการอาละวาดของจอมป่าเถื่อนที่แมริจัว โดยที่เริ่มเนื้อหาในตอนนี้มาก็จะเริ่มต้นมาที่คุมะที่เราจะเห็นนะว่าหลังจากที่เขานั้นกลับมาแล้วก็ปีนเลดไลน์ล่าสุดในตอนที่คุมะเขานั้นกำลังอาละวาดอยู่ที่แมริจัว และคนที่มาหยุดคุมะในตอนนั้นนั่นคืออาคาอินุที่ลงมาดูเรื่องราวพวกนี้ด้วยตัวเอง และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดภาพมาที่เอเคสซึ่งหลังจากที่ลูฟี่นั้นกระโดดเตะคิซารุหลังจากนั้นลูฟี่นั้นก็ได้ใช้ร่างเกียร์ 4 สเน็กแมนส่วนคิซารุนั้นก็ได้โจมตีลูฟี่ด้วยลูกเตะที่ทรงพลังและหลังจากนั้นในตอนท้ายเราก็จะได้เห็นว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นได้กลายร่างเป็นร่างเกียร์5ซึ่งในตอนนั้นก็จะมีเสียงกลองแห่งการปลดปล่อย และก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าเอเคสมันมีหุ่นยนต์โบราณจาก800ปีก่อนนั้นหลับไหล แต่ว่าหลังจากที่ลูฟี่นั้นใช้ร่างเกียร์5แล้วก็มีเสียงกลองดังขึ้นจู่ๆดวงตาหุ่นยนต์ตัวนั้นก็ได้เปล่งแสงและดูเหมือนว่ามันกำลังทำงานหลังจากที่ลูฟี่ใช้ร่างเกียร์5และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเนื้อหาสปอยหลุดของมังงะวันพีชในตอนล่าสุดที่ได้มีการหลุดมานะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปอัปเดตวันพีชแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ